ใครเป็น Otrovert ยกมือขึ้น ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่า Otrovert เนี่ยจริงๆแล้วมาจากหนังสือของนายแพทย์คามินสกี้นะครับในหนังสือที่มีชื่อว่า The Gift of Not Belonging: How Outside Thrive in a World of Giants เขาบอกว่า Otrovert เนี่ยไม่ใช่ introvert ไม่ใช่ extrovert ไม่ใช่ ambivert ครับ Otrovert จะเป็นคนที่มีความสุขกับการอยู่คนเดียว และจะมีความสุขนะครับกับการปฏิสัมพันธ์นะครับหรือว่าอยู่กับคนแบบตัวต่อตัว เมื่อไหร่ที่มีการรวมกลุ่มกันจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแปลกแยก ไม่เข้าใจไม่เก็ตว่าในกลุ่มกำลังสื่อสารหรือกำลังมีอารมณ์ในทิศทางไหนอยู่ แต่เมื่อไหร่ครับที่คนในกลุ่มเริ่มแยกออกไปแยกออกไป เหลือแค่ตัวต่อตัว2คนกับใครสักคนในกลุ่ม จะมีความรู้สึกมีความสุขมากกว่ากับการรวมตัวกับคนเป็นกลุ่มครับ แต่ว่าคนที่เป็น Otrovert เนี่ยก็จะไม่ค่อยกล้าปฏิเสธกับการที่จะไม่ไปร่วมกลุ่มทั้งที่จริง ๆ แล้วความสุขที่มากที่สุดของตัวเองก็คือการอยู่คนเดียว หรืออยู่กันแบบตัวต่อตัวหรือ 2 ต่อ 2 มากกว่า แต่เขาจะมีความแคร์นะฮะกับคนในกลุ่มแคร์กับคนรอบข้าง ไม่อยากให้คนอื่นมองว่าเราแปลกแยกนั่นเองครับ ฟังถึงตรงนี้แล้ว